สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านนี้มีรอยยิ้มนะคะช่วงบ่ายๆแบบนี้เนี่ยเราก็มาตรวจสุขภาพประจำสัปดาห์กันอีกแล้วค่ะในรายการบ้านนี้มีรอยยิ้มของเราที่เป็นบ้านอารมณ์ดีของคนที่มีสุขภาพดีกันนะคะปัจจุบันนี้ค่ะโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะค่อนข้างจะทวีความรุนแรงแล้วก็เพิ่มความยากลำบากในการรักษาและการดูแลเพราะว่าปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคนั้นเพิ่มขึ้นนะคะทั้งทางกายภาพอาหารเอ่ยอากาศการดำเนินชีวิตของคนเรานะคะที่จะต้องเร่งรีบแล้วก็แข่งกับเวลาตลอดสม่ำเสมอหรือแม้กระทั่งทางพันธุกรรมเองนะคะโรคทางเดินอาหารที่พบบ่อยก็อย่างเช่นโรคกระเพาะอาหารนะคะนิ่วในถุงน้ำดีมีก๊าซในท้องนะคะภาวะโรคกรดไหลย้อนนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของมะเร็งหลอดเลือดเหล่านี้แม้กระทั่งตับนะคะวันนี้เราจะมาป้องกันแล้วก็รู้ทันโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะกับนายแพทย์จิรสิทธิ์ถาวรบุตรนะคะอายุรแพทย์ทางเดินอาหารจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนั่งอยู่ในบ้านเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะและสำหรับคุณผู้ชมเองที่ร่วมสนุกกับทางรายการไม่ว่าจะฝากคำถามนะคะข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นใดๆเข้ามาทางรายการตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอย่างหน้าจอนี้นะคะทุกข้อความทุกสายจะมีสิทธิ์ลุ้นเสื้อสวยๆของบ้านนี้มีรอยยิ้มที่เราแจกกันเป็นประจำวันนี้แจกอีกห้าผู้โชคดีด้วยกันห้าท่านจะเป็นใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายๆเราจะให้คุณหมอจับรางวัลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังคงติดต่อสื่อสารเข้ามาได้ตลอดตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอย่างหน้าจอแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาจับรายชื่อผู้โชคดีกันค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้คุณหมออธิบายความรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินอาหารหน่อยว่าระบบทางเดินอาหารระบบย่อยอาหารของคนเราเนี่ยเป็นยังไงคะ
เอ่อระบบทางเดินอาหารนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักมักจะเริ่มจากเรื่องตั้งแต่ปาก
ค่ะ ค่ะ
จนถึงทวารหนักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หน้าที่ของระบบทางเดินอาหารที่สำคัญก็คือเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารและธาตุที่สำคัญน้ำดื่มต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งถ้าระบบทางเดินอาหารมันผิดปกติ ก็ร่างกายก็จะขาดสารอาหาร ขาดน้ำ ขาดเกลือแร่ที่สำคัญ ก็จะทำให้ป่วยหรืออาจจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าส่วนที่จะทำให้เราเกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปากลงไปเลยจนถึง
ใช่ครับ เพราะว่ามันส่งผลถึงกันหมด
อ๋อ
ถ้าเราไม่สามารถทานอาหารได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ หรือว่าทานไปแล้วไม่สามารถดูดซึมได้ หรือว่าทานทานไปแล้ว แต่ว่าไม่สามารถเยอะขับถ่ายได้ก็จะมีปัญหาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ทางเดินอาหาร
คุณหมอลองอธิบายได้ไหมคะว่าตั้งแต่ปากลงมาจะต้องผ่านอะไรยังไงไปยังไงบ้างในทั้งหมดที่เป็นระบบทางเดินอาหารของเราค่ะ
ก็จะขอพูดพอสังเขปนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยาว
ค่ะ
เริ่มต้นจากปากนะในปากก็จะมี
ค่ะ
เมือกสำหรับช่วยในการกลืนอาหาร ถ้าเราไม่มีเมือกในช่องปากเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถกลืนอาหารได้
ค่ะ
หรือว่าลิ้นก็มีส่วนเหมือนกันในการทำให้เราเราสามารถกลืนอาหารได้
ค่ะ
นอกจากนั้นเลยจากปากเข้าไปก็จะเป็นหลอดอาหาร
ค่ะ
เป็นทางผ่านของหลอดอาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วต่อไปก็คือกระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารต่อไปก็เป็นลำไส้เล็ก ระหว่างที่ ลำไส้เล็กเนี่ยก็จะมีรูเปิดของท่อน้ำดี แล้วก็ท่อของตับอ่อน
ค่ะ
ซึ่งมีส่วนช่วยในการย่อยอาหารประเภท
ค่ะ
โปรตีนหรือว่าไขมัน
ค่ะ
ถัดไปก็เป็นลำไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็ไปทวารหนักนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องคือพวกตับอ่อนหรือม้ามเข้ามาเกี่ยวข้องร่วมด้วยในการผลิตน้ำดี
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ ก็คือแต่ละอวัยวะแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่มีกระบวนการของมัน
ทั้งหมดมีความสำคัญสัมพันธ์กันหมดครับถ้าเราระบบใดระบบหนึ่งมีปัญหาก็จะก่อให้เกิดปัญหาในการ
ค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันของคนเราทั้งนั้นครับ
ค่ะ สมมติว่าพอเราทานอาหารเข้าไป ก็จะต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้ทั้งหมด
ใช่ครับ
ทีนี้มันเกิดความผิดปกติตรงไหนยังไงได้บ้างคะ
ก็อย่างที่ หมอบอกไปแล้วนะครับ ก็คือมันเริ่มตั้งแต่ปาก ถ้าเราสามารถเรามีแผลหรือว่าปากเจ็บก็กลืนอาหารได้ไม่สะดวก
ค่ะ
หรือว่ามีแผลในหลอดอาหาร
ค่ะ ค่ะ
มีก้อนในหลอดอาหารก็ไม่สามารถทำให้เรากลืนอาหารได้ตามปกติ หรือว่ามีปัญหาที่กระเพาะอาหารก็อาจจะทำให้เราปวดท้อง
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าไม่สามารถดูดซึมอาหารได้ หรือว่ามีมีปัญหาที่ลำไส้เล็ก
ค่ะ
โดยเฉพาะลำไส้เล็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนี่จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการย่อยอาหารดูดซึมนะเป็นส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
ถ้าเกิดลำไส้เล็กมีปัญหามากก็จะมีส่งผลต่อการดูดซึมอาหาร รวมไปถึงลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่เนี่ยก็เป็นตัวพักอุจจาระกากอาหาร
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเช่นมีมะเร็งหรือเนื้องอกมีการอุดตันก็คนเราก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เช่นกัน เพราะว่ากากอาหารที่ทานเข้าไปไม่สามารถ ขับถ่ายออกจากภายนอกร่างกายได้
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องตับก็มีปัญหาได้เช่นกัน เช่นทำให้มีภาวะตับอักเสบหรือว่ามะเร็งตับหรือมีตับแข็ง ซึ่งเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยๆ หรือรวมทั้งมีปัญหาเรื่องของตับอ่อนอักเสบนะก็จะทำให้คนไข้มีอาการปวดท้องมีปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ
ทำให้หน้าที่ต่างๆของมันเนี่ยตามปกติผิดไป คนไข้ก็จะมีอาการตามระบบที่เกี่ยวข้อง
ค่ะจริงๆแล้วปัจจัยที่ทำให้เราเกิดโรคในระบบทางเดินอาหารเกิดจากอะไรคะ
ครับ
เกิดจากอาหารหรือเกิดจาก พฤติกรรมการทานอาหารหรือเกิดจากอะไรอ่า
ครับ พื้นฐานของปัญหาของโรคต่างๆนี้ก็เริ่มต้นเหมือนกันหมดก็คือว่าการติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
เช่นไวรัสแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อโรคชนิดต่างๆอันที่สองคือพวกการอักเสบต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเกิดจากยาหรือว่าสารพิษสารเคมีต่างๆ
ค่ะ
อันที่สามอาจจะเป็นพวกมะเร็งเนื้องอกต่างๆ
ค่ะ
อันที่สี่ก็เป็นพวกของ โรคภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นมาผิดปกติทำลายระบบทางเดินอาหารนั่นเองนี่คือพื้นฐานของโรคต่างๆในร่างกายก็เช่นเดียวกับอวัยวะต่างๆ
จริงๆมาจาก ค่ะ
ครับพื้นฐานแต่ส่วนใหญ่อันดับต้นๆนี่คือเรื่องการติดเชื้อ
มาจากอาหารไหมคะหรือว่ามาจากทั่วไป
ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารส่วนน้อยมาจากเลือดหรือว่าอากาศที่หายใจนะครับ
อืมคือส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารที่ทานเข้าไปนั่นแหละ
ใช่ครับ
อย่างอย่างในบ้านเราอย่างเงี้ยที่เจอบ่อยโรคระบบทางเดินอาหารที่เจอเยอะๆเลยส่วนใหญ่จะเป็นโรคอะไรคะ
ที่เจอเยอะๆถ้าไม่นับท้องเสียท้องเสียนี่ก็คงเป็นหรืออาหารเป็นพิษนี่ก็คงเป็นสิ่งที่เจอกันบ่อยๆถ้าไม่นับเรื่องของท้องเสียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของโรคของท้องอืดท้องเฟ้อโรคของกระเพาะอาหารนะอาหารไม่ย่อยแน่นท้องแบบนี้จะเจอมาก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันดับที่รองๆลงไปก็เป็นพวกโรคลำไส้แปรปรวนนะครับเช่นถ่ายบ่อยนะครับหรือว่าท้องผูกนี่คือกลุ่มอาการของที่เรียกว่าโรคลำไส้แปรปรวนนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ อย่าง มีวิธีการสังเกตไหมคะอย่างแต่ละโรคที่เกิดขึ้นกับระบบทางเดินอาหารของเราว่าเราจะรู้ตัวหรือมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมว่าอาจจะมีอะไรที่เป็นระบบทางเดินอาหารของเราที่กำลังผิดปกติอยู่นะ
ก็ต้องดูตามตามตำแหน่งของมันเช่นสมมติว่ากลืนไม่ลงกลืนไม่ลงปัญหาน่าอยู่ที่หลอดอาหารหรือกลืนเจ็บนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
หรือว่ากลืนได้กลืนไปแล้วอาเจียนปัญหาน่าจะอยู่ที่กระเพาะอาหารอาจจะมีการอุดตันหรือว่ากลืนอาหารไปแล้วกลืนลงไปได้แล้วก็ปวดท้องขึ้นมาหรือ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอาเจียนมีเลือดออกก็สงสัยว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่กระเพาะอาหารนะ
ค่ะ
หรือว่ามีอาการปวดท้องกลางดึกนะกลางดึกก็หลังหลังทานอาหาร
อืม
แล้วรู้สึกดีขึ้นอันนี้น่าจะเป็นปัญหาของลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับหรือว่าถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดนะครับหรือก็ให้สงสัยปัญหาของลำไส้ใหญ่เป็นหลักหรือท้องผูกสลับท้องเสียนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องตับเพราะส่วนใหญ่ก็แล้วแต่อาการอาการของตาตัวเหลืองคืออาการของดีซ่านนะครับ
ค่ะ
หรือว่าคลำได้ก้อนในท้องโดยเฉพาะชายโครงด้านขวาก็ให้สงสัยปัญหาเรื่องตับอาจจะเป็นเนื้องอกของตับหรือว่าตับอักเสบจนโต
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าโรคในระบบทางเดินอาหารมีเยอะมาก
เยอะมากครับเพราะส่วนใหญ่ในช่องท้องก็คือระบบทางเดินอาหารนะครับนะครับ
โอ้ ทั้งหมดค่ะ
แต่อาการก็ขึ้นอยู่กับอวัยวะหรือตำแหน่งที่เราสงสัยที่คนไข้มีปัญหาต้องดู
ค่ะ คือเท่าที่ฟังคุณหมอเหมือนกับว่าถ้าเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับอวัยวะบางส่วนมีอาการคล้ายๆกันด้วย
ครับ คล้ายๆกันครับ เพราะว่าอาการส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแน่นๆแล้วเป็นส่วนใหญ่ทำทำให้บางครั้งเนี่ยไม่สามารถแยกได้ชัดเจนต้องอาศัยการตรวจค้นสืบหาการตรวจร่างกายการซักประวัติ
ค่ะ
การตรวจร่างกายหรือการสืบค้นทางห้องปฏิบัติการการสืบค้นทาง ห้องเอ็กซเรย์ต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งการตรวจอื่นๆเช่นส่องกล้องอะไรต่างๆ
ค่ะ โอ้แต่ละแต่ละประเภทก็จะมีวิธีการแตกต่างกันออกไป
ครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งลักษณะของอาการและลักษณะของปัญหาว่าเราควรจะตรวจระบบทางเดินอาหารส่วนบนส่วนล่างหรือตับหรือว่าตับอ่อน
ค่ะ ค่ะ อย่างที่พบบ่อยๆค่ะคุณหมอไม่ว่าจะเป็นท้องเสียอาหารเป็นพิษ หรือว่าจะเป็นท้องอืดท้องเฟ้ออะไรที่เกี่ยวกับท้องพวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่กลุ่มเสี่ยงเป็นใครคะ เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชายต่างกันยังไง
เรื่องอาหารเป็นพิษนะครับก็ส่วนใหญ่ทุกอายุนะครับนะ
ค่ะ ก็เป็นได้หมดทุกเพศทุกวัย
เป็นได้หมดนะครับก็แล้วก็ไม่มีจำกัดนะส่วนใหญ่โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไม่ค่อยชินกับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อาหารอ๋อ
อาหาร